กำลังเปลี่ยนสวยเลยนะครับ รู้สึกว่าจะค่ำลงกว่าโอ้โหนี่เดินลงมารู้สึกว่า บันไดจะลอยนะครับ เดินตกบันไดนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นบูธของไทยเบรฟไทยเบรฟจำกัดนะฮะยังเป็น บูธของเอกชนนะครับ รู้สึกว่า เอ่อแวะบูธนี่ก็ยังขยับไปข้างหน้าได้ไม่เท่าไหร่นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่สี่นะครับโอ้ ก็ ขนาดสัก สองเท่าครึ่งของคนนะครับทั่วๆไปนะครับ นั่นก็เป็นบูธของเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ โครงการกำลังใจสีม่วงเอ้ยสีส้มนะครับ แล้วก็ค่อยๆเดินไปนะครับหลังจากมา ไหว้ พระจอมเกล้ารัชกาลที่สี่นะครับ ก็เดินไปนะครับก็มี บทเพลงคอยคอคอนะครับขับกล่อมนะครับ นี่ก็เป็นบูธของ ซี พี นะครับ นะครับบนถนนคนก็เดินกันไม่ถึงกับแออัดนะครับเดินสบายๆนะครับ
ช่วงนี้นะคะก็สลับสับเปลี่ยนเป็น
ตรงนั้นรู้สึกว่าจะเป็นบูธของ King Power นะครับตรงนี้ก็เป็นดนตรีกลางแจ้งนะครับเดี๋ยวเรามาลองลุ้นนะครับว่าเขาจะขึ้นเพลงอะไรนะครับ
บทเพลง ช่วงนี้นะคะก็มีบทเพลง
โอ้แสงสวยมากเลยครับตอนนี้ ท้องฟ้ากำลัง เปลี่ยนสีนะครับ
ไว้ให้เรา
ต้นไม้ของพ่อนะครับ
จะเป็น
ไกลๆนั้นก็เป็น กลุ่มเซ็นทรัลนะครับ
และคอยเป็นร่มเงา
นั่นก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดารามแล้วโอ้โห แสงสีนี่ สวยงามมากเลยครับ ทางวัดนี้เป็นสีทองอร่ามนะครับ นี่ก็เดินไปถึงถนนกัลยาณไมตรีนะครับ
แรกนะห้าโมงกว่า
อันนี้เป็น
ไม่มีลูกทิ้งค่ะคุณแม่ขาเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยต้องเด็ดลูกทิ้งก่อนเพราะเดี๋ยวต้นจะไม่โตเด็ดลูกทิ้งไปก่อนนะคะ
พลังงานกัฟนะครับ ตรงนั้นก็เป็นกระทรวงกลาโหมนะครับ
จนจะลงพื้นที่จริงถึงจะปล่อยให้มีลูกได้
โอ้โซนนี้คืออะไรครับ โอ้อันนี้เป็น แจกผัดซีอิ๊วนะครับ จากวัดอ้อน้อยนะครับ นะครับตอนนี้ผมอยู่ตรงถนนกัลยาณไมตรีนะครับ อ่านะฮะก็ รู้สึกว่าพอ ค่ำขึ้นนะครับ คนก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับบรรยากาศแล้วก็เป็น ทางวัดนะครับ ซ้ายเป็นวัดนะครับ ขวาก็เป็น กระทรวงกลาโหมครับโอ้โห ปืนใหญ่นั่นเอง กลางคืนนี่ เดินสบายมากเลยครับบรรยากาศ บรรยากาศเย็นๆนะครับ ไม่ถึงกับหนาวมากนะครับ เป็นทะเลสีเหลืองนะครับ ทะเลสีเหลืองแห่งค่ำคืนวันพ่อแห่งชาติ แล้วก็เป็นวันชาตินะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นวิวกระทรวงกลาโหมนะครับ นะครับบ้านเมืองของเรานะครับโอ้โหนะตอนนี้ก็ ค่ำแล้วนะครับ ก็ถ้ามาตอนที่ช่วงที่ฟ้าเปลี่ยนสีนะครับแสงจะสวยมากเลยครับ นะครับนี่ครับปืนใหญ่กลาโหมครับ ที่เห็นตรงนั้นก็คือประตูสวัสดิโสภานะครับตรงข้ามกระทรวงกลาโหมนะครับก็ใครจะเข้าไปชมวัดพระแก้วนะครับเปิดพิเศษนะครับตั้งแต่ สิบหกจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นะครับ ก็สามารถเข้าไปชมวัดพระแก้วได้ถึงสามทุ่มครึ่งนะครับ เข้าไปก็แสงจะสีทองระยิบระยับเลยครับ ผมก็จะ พยายามเดินไปจนถึงโซนรับเสด็จนะครับว่าอาจจะเดินได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ก็สมกับเป็นวันที่ห้านะครับช่วงมาวันที่สามนี่คนยังไม่อลังการขนาดนี้นะครับ ก็ มาเมื่อ วันที่สามไปรอบนึงแล้วครับ โอ้ไม่รู้ว่าวันนี้จะเข้าได้หรือเปล่านะครับเพราะคนเยอะมากนะครับกว่าเดิม ครับปืนใหญ่กลาโหมนะครับวันก่อนรู้สึกว่าจะมีแสดงพระมหาชนกนะครับ นะครับ นี่ก็กำลังมุ่งหน้าไปสู่ทาง สามหลวงครับ เป็น ทะเลสีเหลืองนะครับ มีเป็น ต้นไม้ไฟประดับประดานะครับในช่วงวันชาติของเรานะครับ นะครับ วัดพระแก้วครับ สีทองอร่ามเลยนะครับ เนี่ยครับโอ้โหไม่รู้ว่าจะสามารถ แทรกเข้าไปได้หรือเปล่าครับคนอยู่เต็มเลยนะครับ เป็นทะเลประชาชนสีเหลืองนะครับ นะครับ อันนี้ทางด้านขวาของผมก็เป็น ศาลหลักเมืองนะครับ ผมว่า อันนี้ก็เป็นธงวปลสีเหลืองผืนใหญ่มากเลยนะครับ บางคนก็ขี่จักรยานมานะครับ นี่ครับอันนี้เป็นเส้น เส้นรอรับเสด็จนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับ ทะเลประชาชนสีเหลือง สุดลูกหูลูกตาเลยครับ ไม่รู้ว่าจะมีทางเดินได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ไป เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ เราอยากจะ ดูให้ นะครับ นี่ครับ อันนั้นศาลหลักเมืองนะครับ ไม่รู้จะเดินทะลุได้เปล่าครับ มันเป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับ ครับประชาชนก็มาจับจองที่กันนะครับ ที่เข้าไปใกล้ๆนี่ก็คงจะมากันก่อนเรายาวนานนะครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับไปทาง สุดสะพานเลยนะครับ นี่ครับอันนี้อันนี้ก็ เยอะมากเลยนะครับ ศาลหลักเมืองนะครับ แล้วก็ กระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็ มีคนเข้ามาเติมกันเรื่อยๆครับจากถนนสนามชัยนะครับ ทางฝ่ายจัดงานก็บอกว่าใกล้จะได้เวลานะครับ นี่นะครับ ดูพลังใจของชาวไทยนะครับ นั่นแหละครับธงวปลครับนี่โอ้โหใหญ่มากครับ แต่ว่าผมคงจะได้อยู่ณจุดจุดนี้นะครับ